ครับกะสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบพ้อพบเจอกันคือเก่า เหมือนเดิม กับผมบ่าวบอนคนศรีสะเกษ โอ้ย โอ้ยพามายามเบ็ดพี่น้องเลย น้ำขุ่นขุ่นมึง เขาลงมาเล่นหรือว่าไปเอียงเล่น ขออนุญาตยามไปก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บมาทีหลังคือเก่า ลุ้นเบิ้งมือนี่ ว้า มันเป็นล้างเม็ดๆแท้พี่น้อง มันมิดไป มิดได้ก็ให้มันมิดไป มาบ่อนแซวอยู่ มิดไป เนาะพี่น้องเนาะ อยากมิดมิดไป อุ้ยน้ำหมอกหลายแห่งเสาๆนี่ โอ้ โอ้ อุ้ยถือกพี่น้องถือกปลาดุกปลาดุก ตัวคือบ่ดิ้น อุ้ยว่าแต่บ่ถือก บ่ดิ้นพี่น้องอุ้ยนั่นนั่นนั่น นั่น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 ดิ้นอีกดิ้น อุ้ยบักไต โอ้ย อุ้ย ไม้กันสั่นผม อุ้ย ว่าแต่บ่ถือกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มิดจีรีว่าแต่มันบ่ถือก มันบ่ดิ้น ฝากไปสักก่อน <laughs> อุ้ยหลุดบ่ล่ะ บ่หลุดดอกค่ะหลุดแต่คืนแล้ว หลุดแต่คืนแล้วเนาะครับเนาะเอา ฝากไว้สักก่อน <laughs> ตัวนี้บ่ดิ้น มันถืกอยู่บ่ เอ้า บ่ถืก เอ้า เอ้า บ่ดิ้นเว้ย อยู่ซื่อๆ อยู่ ตกใจเบิดว่าแม่นบ่ หมานแล้วพี่น้อง หมาน หมาน หมานครับผม หมาน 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 เอ้า มาแล้ว มันจะหมานมื้อนี้ <laughs> ปัดพอดิ้นมันใส่บักแฮงเลย บุบบับ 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 บุบบับเลย แม่ สุดยอด ป้ามมันถืกอีหยังพี่น้อง <laughs> อุ้ย อุ้ย พี่น้อง คันเบ็ดคันนี่ ฮะ เบิ่ง โอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับผม โอ้ย เก็บดอก ปล่อยไว้ซะก่อน เก็บบ่เก็บ ยามไปก่อนจะค่อยเก็บ โอ้ย อุ้ย คันนี่ อุ้ย เสือกขาดพี่น้อง อุ้ย เบ็ดขาด เบ็ดขาดเลยครับ ฮะ ขาดเลยนั่น โอ้ โอ้ ปลาหยังงอจนเบ็ดเสือกขาดนี่ เสือกขาดนี่พี่น้อง โอ้ ถึงกับเสือกขาดนี่ บ่ธรรมดาเด้อ แม่ ปลาดุกตัวบางหัน นิ่ง มันถืก มันนิ่งไง ผมก็บ่แม่นบ่ถืกแล้ว มีแต่หลังมิดๆ แต่พี่น้อง มิดๆ นี่ไปไว้ใจมันเด้อ อาจจะถืกก็ได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย อิหยังอะ คือจั่งเสือกเบ็ดสั้นๆ มันถืกบ่ โอ้ย เห็นเสือกเบ็ดสั้นๆ แน่ บ่ได้เด้ ตกใจไปก่อนแหละเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ชมบรรยากาศเช้าๆ เมืองน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ ภาคใต้นะครับเนาะ เอ้า คือบ้านเฮาบ่คือดอก มันคนละภาค โอ้ย คันนี่พี่น้อง โอ้ย เหงื่อลอยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหงื่อจะลอยเลยแหม โอ้ย ปลามันสวบ มันสวบเหงื่อมันก็ปิ่นมันนี่ มันถืกกันละ ถืกแล้วมันดิ้น ดิ้นแฮง เอาพี่น้องเนาะ มันดิ้นแฮง เอ้า บ่ผิดหวังหรอกครับ ยังได้อยู่เนาะครับเนาะ โอ้ย ทางนี้มิดเลยพี่น้อง จะป่นตัวเดียวหั่นละเนาะ เอ้า ตัวเดียวก็เอาไปต้มป่นเนาะ ป่นอิ่มอยู่ดอก หมออยู่นิ่งนะพี่น้อง หันเนาะ โอ้ย ว่ามันบ่ถืกเว้ย ของอยู่เงียบแหม อยู่เงียบว่าแม่นบ่ถืกแล้ว โอ้ย มิดแต่พี่น้องเอ้ย บ่ดึกดักดึกดักดึกดัก โอ้ย คันเบ็ดขาดนะ ผมเหงือดไหลาย มันหมายความว่าจังไดพี่น้อง ฮะพี่น้อง ตัวคันเบ็ดขาดนี่แหม คันมันขาดได้ปานนั้นนะมัน โอ้ คันเบ็ดมันขาดได้ มันสิธรรมดาอยู่บ่พี่น้อง หาพี่น้องผม โอ้ย มิดมิดมิดเลยบัดนี้ ได้ตัวเดียวแล้วเนาะครับเนาะ คันเบ็ดขาดนี่ผมเหงือดไหลาย โอ้ย เอาพี่น้อง ก็จะขอปิดคลิปแล้วครับเนาะ ตัวเดียวนั่นละ เก็บเบ็ดก่อนบัดนี้ ขอขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ